ในวันแห่งความรัก พระโอวาทขอให้ศิษย์ของพระอาจารย์ มีจิตใจรักต่อมวลเวไนยอย่างไม่สิ้นสุด มีจิตใจรักเฉกเช่นพระพุทธ พระโพธิสัตว์ที่โปรดฉุดช่วยไม่เหน็ดเหนื่อย มีจิตใจรักให้อภัยได้กับทุกคน แม้กระทั่ง คนที่ทำร้ายเรา มีจิตใจรักให้โดยไม่หวังผล ให้เพียงเพราะจิตใจที่รู้ตื่น มีจิตใจรักไร้ซึ่งขอบเขต ไร้ซึ่งเขาเรา จิตใจรักต่อภาระศักดิ์สิทธิ์ แบกรับไม่สิ้นสุด มีจิตใจรักต่ออาณาจักรธรรม ตอบแทนคุณไม่จบสิ้น มีจิตใจรักต่อบิดามารดา กตัญญูจนถึงที่สุด มีจิตใจรักอย่างเสมอภาค ไม่เปรียบวัดเขาเรา มีจิตใจรักต่อปณิธาน ไม่เสื่อมคลาย ความมุ่งมั่น มีจิตใจรักต่ออาวุโสที่เหนื่อยยากนำพาเสียสละจนมีเจ้าทุกคนในวันนี้ มีจิตใจรักต่อเพื่อนพี่น้องที่ร่วมบำเพ็ญไม่ถือสาหาความ มีจิตใจรักหมั่นศึกษาหาความรู้เป็นแก้วน้ำที่ไม่รู้จักเต็ม มีจิตใจรักต่อคุณค่าชีวิต ไม่ปล่อยปละละเลย ผ่านพ้นไปวันวัน มีจิตใจรักต่อหลักธรรม รู้นำปฏิบัติ สอดคล้องกลมกลืน มีจิตใจรักต่อพุทธจิต ไม่พลาดผิดแม้เรื่องเล็กน้อย มีจิตใจรัก เช่นผู้รู้ตื่น ฉุดช่วยผู้หลับหลง
就这样默默祈祷
มีจิตใจรัก ดังเช่น ที่อาจารย์รักศิษย์ ไม่เคยคิดทอดทิ้ง ไม่ว่าศิษย์จะเป็นอย่างไร
奔走
ขอให้ศิษย์ของพระอาจารย์ มอบความรักให้กับมวลเวไนย ทุกๆวัน เพราะทุกวันคือโอกาสในการสรรสร้างคุณค่าแห่งลมหายใจ
默默为你所做，誓愿默默为你
จื่อเอิน กั่นเอิน เป้าเอิน ตลอดไป